ละครสั้นเอฟซีเรื่องคนท้องอยากกินส้มตำพริกพันเม็ดโอ้โหจะไหวหรือเนี่ยเปิดแล้วนะจ้าส้มตำยั่วจ้ายั่วเหมือนแม่ค้าอร่อยจนบินได้เลยละจ้า <c oughs> นี่ขนาดยังไม่กินแล้วมันบินได้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ <c oughs> มาละจ้ามา มาจ้าวันนี้ขายแทนคุณยายหนึ่งวันคุณยายไม่อยู่เราก็ต้องมาขายแทนเฮ้ยเปิดมาประมาณ3นาทีแล้วทำไมไม่มีลูกค้าเลยนั่นเนี่ยส้มตำยืดๆจ้าฮะอะไรกันเนี่ยฉันขายส้มตำทำไมไม่มีคนกินว่ายสบ,บ้าตาย ฉันอยากจะกินส้มตำแซ่บๆไปซื้อมาให้หน่อยสิขอแบบแซ่บสุดยอดเผ็ดทะลุเพดดาเลยนะคุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าคะฉันบอกว่าฉันอยากกินส้มตำแซ่บๆเผ็ดมากๆนะคะไข่ตุ่นจ้าคนท้องคนไส้กินเผ็ดมากๆไม่ดีนะจ้ะลูกอันตรายต่อเด็กในท้อง กินไก่ย่างไปก่อนก็นแล้วกันนะจ๊ะส้มตำแม้ว่างดดีกว่าหรือว่าเอาส้มตำไทยก็พอนะจ๊ะพริกไม่ต้องใส่หรอกจ้ะรู้ไหมลูกเดี๋ยวลูกจะอันตรายนอนนสิฉันไม่เคยเห็นโทรกินอะไรเผ็ดๆแบบนี้เลยนะจะเป็นอะไรหรือเปล่าหน่อยทั้งผัวทั้งแม่ผัว ข้ากันเป็นปีเป็นขุยจริงๆฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพอดีว่าหนูแพ้ท้องหนักมากเลยอยากกินแซบๆนะคะแค่นี้ก็ไม่ได้หรออยากกินแซบๆมากทำไมไม่มีใครเข้าใจเลยถ้ายังงั้นหนูกลับไปอยู่บ้านหนูดีกว่าแม่หนูอาจจะตำให้กินแซบๆก็ได้ อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็ร้องไห้ท้าเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะไข่ตุนเฮ้ยก็ได้ด็กฉันจะไปซื้อให้กินเฮ้ยเป็นห่วงลูกในท้องจังแซบ็แซบๆหรอน้องหลินจ้าพี่ขอส้มตำเออแซบ็แซบๆแต่ไม่ต้องเผ็ดได้ไหมอะเอาแซบ็บแต่ไม่ต้องเผ็ด สักคกหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เอาไก่ย่างมาสัก20ชิ้นได้เลยคะ่ะแซบๆแต่ไม่ต้องเผ็ดก็ชาติมันจะเป็นยังไงนะเออพี่ฮะแซบแซบแต่ไม่ต้องเผ็ดเนี่ยใส่ใส่ๆๆใส่พริกกิมเฮ็ดดีค่ะพี่สักสามสี่เม็ดพอไหมอะคะฮะก็น่าจะพอนะ พี่ไปนั่งรอก่อนล่ะเดี๋ยวค่ะเศษๆแต่ไม่ต้องเผ็ดซซษๆแต่ไม่ต้องเผ็ดโอ้ยต่ำยากตํำเย็นจริงๆเลยฉันคือแม่ค้าสมตำโอ๊ยเหนื่อยร้องไปเต้นไปโคตรเหนื่อยเลยจ้าซศษๆแต่ไม่ต้องเผ็ดบ้าบอลเขาแตกยังไม่ทันกินแล้วมันบินได้ยังไงเนี่ยสโอแกนของฉันโอ้ยปีกรกระพับกระพับไม่ใช่อะไรนะ เหงื่อออกจุกกระเลยเอ๊พี่คะได้แล้วค่ะ้มตำพริก3-4เม็ดไม่เผ็ดแต่แซบเวอร์เชิญค่ะพี่กินเลยครับแม่กินเลยสิไข่ตุ้น้มตำที่เธอสั่งแซบแซเผ็ดเผ็ดทำไมพี่ต้องทำเสียงอ่อยด้วยละ่ะแซบจริงหรือเปล่าถ้าฉันกินแล้วไม่แซบพี่ต้องไปซื้อให้ฉันใหม่นะ ฉันต้องการความแซบ่บแล้วทำไมไก่มันเยอะกว่าเส้นละ่ะฮะแม่ค้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีความแซ่บเลยนี่มันส้มตำจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเอาส้มตำเด็กอนุบาลมาให้ฉันกินเหรอฮะฉันไม่กินละไม่กินแต่ว่าพี่ซื้อมาแล้วกินทนหน้ามันก็แซบ่บมันก็เผ็ดนะนะ พี่บอกเขาให้ใส่พริกตั้ง3เม็ดชุนนะอะไรกันพี่แค่3เม็ดเองหรอมันจะแซ่บได้ยังไงไม่รู้ล่ะไปสั่งให้ฉันใหม่อยี๋ยนี้ฉันจะเอาพริกหนึ่งพันเม็ดพะฉะนั้นใส่มาห้ามขาดห้ามเกิน1,000เม็ดพอดีเข้าใจไหมซะเธอจะบ้าหรือไงพริกต้องหนึ่พเม็ดกินไป มีหวังตายแน่นอนเธอจะไม่ได้ตายคนเดียวนะพูดมากเสียจริงไปเดี๋ยวนี้น้องหลินจ๊ะพี่ขอส้มตำพริกพันเม็ดนะจ๊ะเฮ้ยอะไรกันเนี่พิริตต้องพันเม็ดจะกินได้เหรอพี่มันโคตรเผ็ดเลยนะเฮ้ยใครกินล่ะอย่าบอกนะว่าเมียพี่จะกินท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ จะกินได้ยังไงพริกตั้งพันเม็ดไม่เป็นไรตมตๆาม,มาเถอะเขาไม่กินก็ทิ้งดีกว่าเขามาด่าพี่ที่หลังตามมาทุนนะจ้าตำให้ก็ได้แต่ว่าพริกพันเม็ดฉันขอเพิ่มตังนะปกติตอนเนี้ยราคาพริกกิโลละ200ฉันจะใส่ไป2กิโลก็น่าจะถึงนั่นแหละก็ประมาณ4 5 0นะพี่นะเข้าใจไหม โคกนี้450ห้ามงอแงนะยังไงก็ได้หลินตามมาเถอะโอเคถ้าอย่งงางนั้นฉันจะตามแล้วนะพี่นะเฮ้ยฝากดูแลเมียพี่ดีๆด,ด้วยนะคนทองคนไส้กินอะไรเผ็ดๆขนาดนี้อ้าพี่ได้แล้วพริกพันเม็ดจ้ะอร่อยฮ่า มาลจ้าส้มตำพริกพันเมตดตามที่เมียสุดที่รักบอกอาซี่ไข่ตุนเธอลองชิมสิกินไม่ได้แน่นอนอย่างมากสุดเธอก็กินแค่คำเดียวกินเลยไข่ตุนเฮ้ยพริกพันเม็ดโคกนี้ต้อง450เลยน้เน,นี่อ่ะวันหลังกินปกติก็แล้วกันนะอา้าวทำไมแพงจังละจ้าต้อง450เลยเหรอ ปกติแค่50บาทเดี๋ยวก่อนฉันจะต้องไปจัดการซะหน่อยและรีบๆเดินหน่อสิพี่แม่ค้าหน้าเลือดแบบเนี้ยฉันไม่เอาไว้แน่โคก็450อบ้าหรือไงใครเขาขายกันนี่ซ้มตำบ้าอะไรโคกแล้วต้ง450ส้อตํามตำธรรมดาเนี่ยนะฮะทำไมถึงขายแพง คิดจะเอาเปียบผู้บริโภคเหรอฮะบอกมาเดี๋ยวนี้นะที่ฉันคิดนะ่ะถูกทุกขั้นทุกตอนละจ้าพริกพันเมตรอะ่ะมันต้องใช้พริกเยอะเฮะ้ยสองกิโลก็สี่ร้อยปกติห้าสิบมะละกอก็ถูกแล้วไงถูกแล้วสี่ร้อยห้าสิบ ยังไงมันก็แพงเกินไปนั่นแหละน,น้า่้อยบาทบริการกัน50บาทก็พอแล้วเป็นแม่ค้าลูกค้าสั่งอะไรมันก็ต้องอย่างนั้นฉันสั่งส้งตมตำปูปลาราคามัน50บาทฉันบอกว่าเอาเผ็ดเยอะพริกเยอะมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเธอไม่ได้บอกนี่ว่าพริกเยอะพริกน้อยราคามันจะต่างกันยังไงเพราะฉะน,นั้น50บบาทขาดตัวคืนฉันมาเลย 400บาทเห็นทีจะไม่ได้หรอกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่พอใจก็ไปแจ้งความได้เลยฉันขายตามที่ฉันรู้กับธนาไข่ตุนอายคนเขาไอ้อะไรกันมันคิดแพงนี่นา4ี่บ้าบอชมัดเดี๋ยวถ้าไปนับดูไม่ได้ถึงพันเม็ดฉันจะแจ้งความจับแกแนะ่ ยังไม่คาหน้าเลือดเฮ้ย <H ö ih> ตั้งแต่เธอท้องโทษทับอะไรแปลกๆเยอะเลยนะไข่ตุนเฮ้ย <H ö ih> ฉันเหนื่อยใจแทนจริงๆเลยลูกฉันเกิดมาหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วเนี่ยทอกินเผ็ดขนาดเนี้ยฮะน้าไปายังไงไม่รู้หรืออย่างเดียวคงจะแซ่บเว่อเฮ้ย <H ö ih> คนแบบนี้ก็มีในโลกด้วยหรอนเนี่ย ไม่อยาจะเชื่อเลยจริงๆไปตามซ้ำๆต,ต่อดีกว่าลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย